ขณะเวลา 20:16 น.นะครับ ต้มน้ำข้าวต้มรอได้เลยนะฮะ ฟัง
แต่ครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งหมู่บ้านอบูจินเยียว มีครอบครัวแห่งหนึ่งหัวหน้าครอบครัวชื่อเมากาว
คุณอยากกินอะไรไหม จอยลูกพ่ออยากกินอะไรเนาะ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย
เอาโหลูกรักอยากกินอะไรไหมเนี่ย
จะกิน KFC ครับ
โอ้ลูกให้กิน KFC เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวกลับมานะลูกอยู่บ้านดีๆอยู่กับแม่ใช่ไหม ระวังตัวด้วยช่วงนี้คนไม่ดีเยอะ
แล้วเมากาวก็ไปหากับข้าวซื้อให้ลูก แต่เป็นเรื่องไม่คาดฝันคือ
มีอะไรมีอะไร น้องน้องของมีอะไรส่งมาให้หมดส่งมาให้พี่มาให้หมดส่งมาให้พี่ พี่ยิงนะ พี่ยิงนะส่งมาให้หมดส่งมาให้หมดพี่บอกให้ยิง
ทำฉันนะ
พี่บอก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  พี่บอกให้ส่งของมาให้หมด ไป
แล้วคนร้ายก็เดินออกจากบ้าน
เดี๋ยวฟังมันหน่อยมันอุตส่าห์จะพูดว่าไงครับพี่
ปี๊ดปี๊ด
แค่เนี้ยโอ้โห
เมากาวก็เดินกลับบ้านด้วยความตกใจ
จอยลูกพ่อใครทำจ้อยเนี่ย
มันทำตัวมันเอง
เบิร์ดคลิปนี้
คนอันอย่างชื่อบาเคเบะ ข้าต้องใช้มีดที่ข้าสะสมมา30 ล้านปี
ชื่อ
ออกมาใช้ เพื่อปราบคนไม่ดี
มันคือดาบเอ็กคาลิเบอร์
ถึงวันนี้แล้ว ข้าต้องใช้เจ้า ครับ
แล้วเมากาวก็โกรธมากที่มีคนมาฆ่าลูกเมียจึงตามหาเพื่อล้างแค้น มีฝูงฮิปโปแคระ
เป็นผายนี่
เป็นฮิปโปแค่
อันอย่างมาทำอันอย่างแถวนี้เนี่ย
ชีวิตไม่โคตรรันทดเป็นฮิปโปยังแคะอยู่อ่ะ
มา เดินเล่น
โอ้ยอะไรเบ้อ
โอ้เห็น ลูกตายนี่รู้ไหมว่าใครทำ
ไม่รู้
แม่หัวคนเมากาวเลย
โกหกเดี๋ยวต้องตายนะ
ยังไม่อยากตายอ่ะ
ต้องตายอ่ะเฮ้ย
โอ๊ยเจ็บจี๊ด
อ๋อ
มาฆ่า
ไอตัวนั้นเป็นอะไรฮิปโปเหมือนกันเหรอ
เออตายเพราะ
เมากาวได้ฆ่า แม่ของฮิปโปแคระ เหลือไว้แต่ลูก ทันใดมีควาย อ๋อ
เป็นใครเนี่ย เป็นควาย
วาย
มันอย่างมันย่างมันลำมันเหลืองแท้
วาย
ไปกินย่างมากินด้วยเปล่า บอกแล้วกิน เฮ้ยใช้คอเกต
เฮ้ย อะไรนะกินหญ้าเหรอเฮ้ยชวนคุณจีไปด้วยเนี่ยคุณจีชอบกินหญ้า
เอากลับไปเถอะไม่อยากกินละ ไปกินบนสวรรค์แล้วป่ะควายแบบนี้ฮะบัดชอบขี้น้ำมาละ
แย่ จึ๊ก ควายตายยังตายแล้วไปละกลับไปลาบกลับไปลาบไป
ตายแล้ว
ไปตายซะไอ้ควาย
ลาบ
ตายอีกแล้ว
เอาควายไปลาบสิครับรออะไร
ครั้งหนึ่ง
อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย
เดินไปเจอฝูงตัวเงินตัวทอง
ว่าตัวเงินกับตัวทองไอ้บึกลี ไอ้อะไร
คาน
อันนี้ก็ไม่สนใจกันเลยนี่ รู้ว่าเธอไม่สนใจ
ใจ
รู้ว่านี้ไม่ใช่
หรือไม่ใช่ไม่ใช่
อันยังนี่
ไม่ใช่
อารมณ์มาดีนะบ่า
แล้ว
แล้วอาชันกำลังจะแทง
เดี๋ยว
อันยังอันยัง
ก่อนแทง เรารู้อะไรก่อนแทงอ่ะ ใจยัง
อันยัง
ขอทายรีบก่อนเดี๋ยวบอกงาม
เดี๋ยวจัดให้
ไหนๆก็ทาลิปแล้วจูบปากหนึ่งที
ลำแต่
เดี๋ยวมันมางามเต้อเดี๋ยวก่อน มันมางามเต้อ เวลานี่ดูนะวิธีการทาหน้าให้แต่งให้มันสวย นี่ เฮ้ยฮารอ เอา โอเค ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างครับเดี๋ยวแม่ผมซักครับ
เมากาวรู้สึกถึงเวลาที่ต้องฆ่าแล้วเลยเอามีดแทง
ตายได้แล้ว
อะไร อ๋อ
ที่รักจะตายอย่าฆ่าฉันเลยนะคะ
เอาแล้ว
จริงๆมันน่าจะโดนแทงก่อนคนแรกแหละ
ตายแล้ว แล้วอาชันก็สะใจมากและพูดว่า
ผมอยากรู้ว่าตอนจบมันจะมีข้อคิดว่าอะไร
ทันใดนั้น เมากาวก็เจอ คนที่ฆ่าลูกเมีย
เด็กชายคนนั้นน่ะจะง้อยเงาในมือของเขา
ชิมาขยัง
เป็นผายที่สองคนนี้มาเคยเห็นหน้าเลยว่ะ
แคมแบะ
เจอได้ ลูกบอกว่าคนฆ่าชื่อแบบขั้นแบะนะบ่ะแต่ต้องโดนนะบ่ะใช่ป่ะเนี่ย
ใช่อ๋อใช่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง รู้ป่ะนี่มีดอันยังนี่ โอ้ มาตายนะบ่า นี่ล้อนี่ดูล้อนี่โอ้
โอ้มีไฟด้วย
เนี่ยลายเยอะ
มีไฟด้วย
โอ้ทนไม่ไหวแล้ว
สองคนนั้นนี่ต่อสู้กันแบบ slow motion
อันนี้อย่างก็ได้ทิ้งกัน
เหลือเจ้าแล้วนะสินะ
อาชันดูการต่อสู้ที่โหดมาก เพราะว่าเขาแก้แค้นให้ลูกเมียเพื่อความโกรธแค้น
ปืนการมีดขึ้นเอาก็ปืนการมีด
อาชันก็สะใจ อาชันก็สะใจว่า3 ปีแล้วที่ข้าไม่ได้ฆ่าพวกเจ้าสะใจเว้ยเว้ยเว้ย เพื่อล้างแค้นให้ลูกเมียของข้าแล้วก็จะบอกเมียน้อยด้วย ทันนั้นก็มีลูกเมียของสัตว์ต่างๆที่ ที่เมากาวได้เคยฆ่าไปมาล้างแค้น
เป็นไรกันนะทุกคน
สัตว์พวกนั้นได้กระทืบเมากาวจนเมากาวเมาตะแต
สุดท้ายตายซะแล้ว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
มีข้อคิดด้วยเหรอ
นิทานเรื่องนี้อาจจะดูติงตองไปยออ่อนปองแปงสแลงเก่งๆแต่ก็สอนให้เรารู้ว่าอย่าล้างแค้นกันเลยเพราะมันไม่ได้อะไรกลับมาก่อนที่จะทำอะไรให้คิดเยอะๆไม่งั้นอาจจะซวยทีหลังได้การให้อภัยคือดีที่สุดแล้ววงเล็บคืออย่ามีเมียน้อยเหมือนอาชา
ครับผม
โอ้ใจหายหมดเลยดีบอกอย่ามีเมียน้อยเหมือนคุณนะตายเลยนะ
ม.1/1 ทำความเคารพ
โอ้โห ใจหายเลย ต่อไป
ขอบคุณนะครับวัยรุ่น